สวัสดีครับ ก็เตรียมส่งงานสวยๆกับวิวการ์เด้นหน่อยนะวันนี้ นะฮะก็มีไม้ NANOFLARE 800 นะฮะ ราคา 4,500 บาทนะครับ ของไทยแท้แน่นอน นะครับ แล้วก็ไม้ NANOFLARE 700 นะครับ 4,200 บาทนะครับ นะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยให้ขึ้นเอ็นคิซูน่านะครับ อันนี้ก็สั่งต่างหากนะครับ เพราะว่าไม้เป็นไม้เปล่านะครับ ราคาพิเศษนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งได้แล้วก็สามารถผ่อนได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เอาสวยๆมาให้ชมกัน นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งได้นะครับ อันนี้น้องเต้ยนี่สั่งมา 4 ไม้ อันนี้ 4 7 ไม้นะครับ รวม 3 ไม้นี่ก็เป็น 7 ไม้แล้วนะครับ สั่งไปขายก็คุ้ม สั่งไปใช้ก็คุ้มนะครับ ราคาพิเศษถูกมากนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ